สวัสดีครับผมออฟนะครับ ตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วนะฮะกับคอนเทนต์ วาดรูปแล้วก็เล่าเรื่องไปด้วยนะครับ ซึ่งยังไม่มีชื่อรายการตายตัวนะครับ อาจจะแบบถ้าให้คิดสดตอนนี้ก็น่าจะเป็น เล่าด้วยวาดด้วย <laughs> by off <laughs> อีหยังวะ คิดให้หน่อยนะฮะ เราจะคิดเราจะอะไรดี เรียกชื่อรายการนี้ว่าไงดีนะฮะ แน่นอนนะครับเรากลับมา กับคลิปนี้นะครับ ก็ยังอยู่กับตัวละครในหนังยอดฮิตตลอดกาลในใจใครหลายๆคนนะครับ ก็คือภาพยนตร์ Harry Potter นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับตัวร้าย Lord Voldemort นะฮะ ซึ่งเป็นตัวร้ายตลอดกาลของ Harry Potter นะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน หนังสือ Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์นะครับ แล้วก็มีชื่อเดิมด้วยนะฮะ ชื่อเดิมของเขาก็คือ ทอม มาร์โวโล ริดเดิลนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่สืบสายเลือดโดยตรงจากซาลาซาเซริเทรีนนะฮะ ที่เป็นคนก่อตั้งบ้านสีเขียวนั่นแหละ บ้านเซริเทรีนนะครับ อันนี้เราก็จะมาเล่าประวัติคร่าวๆของเขานะฮะ ตัวร้าย หัวป้องเหน่งที่มาในธีมงูตัวนี้นะฮะ ร้ายแบบร้ายจริงๆนะครับ และแน่นอนครับ เราเอาข้อมูลมาจากเว็บวิกิพีเดียนะครับ ถ้าใครอยาก ยังไงล่ะ รู้เรื่องราวที่มากขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ แนะนำพิมพ์ใน Google ว่า ประวัติของลอร์ดวอลเดอมอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกริ่นประวัติแบบคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ ทอม มาร์เวล ริดเดิลนะฮะ มีครอบครัวทางฝ่ายแม่ก็คือตระกูลกรอนนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยตาเฒ่ามาร์โวโรนะฮะ แล้วก็มอร์ฟินนะครับ ซึ่งเป็นลูกชาย แล้วก็ลูกสาวชื่อเมโรเพ่นะครับ เมโรเพ่ก็คือแม่ของทอมนั่นเอง เมโรเพ่นะครับ ได้ตกหลุมรักกับทอมริดเดิลอันนี้คือพ่อของเขานะฮะ ซึ่งเป็นมักเกิลหนุ่มนะครับ ที่เป็นลูกของเศรษฐีนะฮะ ทีนี้ทอม ริดเดิลเนี่ยไม่ใช่ทอมมาร์โวโรนะ อันนี้คือพ่อเขานะ ขี่รถมานะครับ ผ่านบ้านทุกวันทุกวันนะครับ แม่ทอมนะครับ หรือว่าเมโรเพ่ก็ตกหลุมรักนะครับ ก็เลยทำการใส่ยาเสน่ห์ไปซะเลย <laughs> นะฮะ แล้วก็อยู่กินกันไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งตั้งท้องนะครับ จริงๆก็ตั้งใจจะให้ท้องแหละ เพราะหวังว่าวันหนึ่งนะฮะ ก็คือตั้งใจจะหยุดใช้ยาเสน่ห์นะครับ แล้วก็พอเขาท้องเนี่ยก็คิดว่า พ่อของทอมนะฮะ จะ ยังไงอะสงสารเขาแล้วก็ ยอมรักเขาก็ได้เราทำเขาท้องเลยนะฮะ สุดท้ายก็เลยลอง เลิกใช้นะครับทำไมเลิกต้องรอเรือเลิกใช้ยาเสน่ห์นะครับ ผลปรากฏว่า พ่อของทอมมาร์โวโรเนี่ยพ่อของลอร์ดโวลเดอมอร์เนี่ย ได้สติปุ๊บพูดขึ้นมาเลยนะฮะอีหยังวะแล้วก็ออกไปเลยนะฮะ จริงๆไม่ได้พูดแหละแต่งเอง <laughs> ก็คือแบบประมาณว่าอีหยังวะอันนี้ผู้หญิงคนนี้ใครอ้าวแล้วนั่นลูกฉันเหรออ้าวแล้วกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะก็เลยเดินจากไปนะครับทีนี้ ทำไงล่ะฮะ แม่ของทอมก็คือเมโรเพ่นะครับก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ลูกใกล้คลอดแล้วด้วยนะฮะก็เลยขายล็อกเก็ตของเซเลเทรีนนะครับเพื่อเป็นการ ย้ายตัวเองนะครับไปทำคลอดที่บ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่ง <laughs> บ้านเด็กกำพร้านะฮะ พี่ลอร์ดวอลเดอมอร์ของเรานะฮะก็อาศัยที่โรงเลี้ยงเด็กกำพร้าเป็นเวลานานนะครับจนเขาโตมาเรียกได้ว่าหล่อเหลาแล้วก็มีผมด้วยนะ <laughs> แล้วก็เฉลียวฉลาดเหมือนผู้เป็นพ่อนะครับเปี่ยมไปด้วยความสามารถมากมายแล้วก็ยังมีความสามารถในการพูดภาษาพาเซลซึ่งเป็นภาษาที่ไว้ใช้สื่อสารกับงูได้ด้วยนะฮะแถมยังมีเวทมนต์ที่กล้าแข็งนะฮะแต่ว่าก็มีนิสัยที่ชอบเก็บตัวแล้วก็ ชอบสะสมของสะสมแปลกๆต่างๆนะครับจนวันหนึ่งอัลบัสดัมเบิลดอร์เนี่ยก็ได้มาชวนไปเรียนที่ฮอกวอตส์นะครับในวัย 11 ปี อย่างที่รู้กันนะครับเมื่อ ทอมมาร์เวลริดเดิลหรือว่าลอร์ดโวลเดอมอร์เนี่ย ซึ่งเปลี่ยนชื่อมาเป็นลอร์ดโวลเดอมอร์แล้วนะโตมาก็ มีเรื่องราวมากมายนะครับทำให้เขากลายเป็นปีศาจร้ายหัวโป้งเหน่งนะฮะ <laughs> ที่คอยทำร้ายแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ แล้วก็มีการแบ่งเศษเสี้ยววิญญาณตัวเองไปใส่ฮอครักต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเอง คล้ายกับเป็นอมตะนะครับสุดท้ายแล้วนะครับแฮร์รี่และเพื่อนๆก็ไล่ทำลายฮอครักแล้วก็เกิดสงครามฮอกวอตส์ ในภาค 7.2 ใช่ไหม แล้วก็ทำให้เขาได้เดสมอลเล่ตายไปเลยนะฮะ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆและก็โคตรจะรวดเร็วของลอร์ดวอลเดอมอร์ตัวร้ายของแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ตบมือไหมฮะตบมือไหมฮะ นะฮะ โอเคว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับแล้วก็ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็บอกด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด Sub ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ตัวละครหน้าคลิปถัดจากนี้จะวาดอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ